ขึ้นสักหน่อยนะ อันนี้คือผมไม่ใช่อยากกินนะ
คุณจะกิน <laughs> คุณจะกินหัวเล็กอะไรครับ
อันนี้ผมแค่เช็คความร้อนเฉยๆนะ ผมเนี่ยเช็คแอปทุกวันเลยเอ้ยมายังมายังมายัง จนได้มาถึงมือผมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูด้านในกันเลย ไปดูเลยครับ นี่เลยนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมซื้อมาใหม่นั่นเอง ตัวนี้นะครับจะเป็นชาร์จ 30 วัตต์นะครับ ส่งมาจากประเทศจีนนะ ใช้เวลาประมาณ 7 วันนะครับ วันนี้นะทุกคนผมก็จะพาทุกคนมาดูโมดูลชาร์จนะครับ มันจะเป็นโมดูลชาร์จแบบ fast charge จะใช้รับแรงดัน 10 ถึง 30 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับ ว้าว อ้าวไม่ใช่ แต่ก็ไม่เล่นด้วย
เอาเล่นเล่น
หัวเราะมี delay ด้วยนะครับ นี่เราแกะโฟมออกมาปุ๊บ เราก็จะเห็นนี่เลย ให้มาครับก็จะเป็นซองแบบนี้นะ เป็นซองสำหรับใส่อุปกรณ์พวกนี้โดยเฉพาะนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาใส่อุปกรณ์พวกนี้มาสำหรับทำอะไรนะ ผมจะอ่านภาษาจีนให้ฟังนะครับ ชิงเชงชางจิงชงจางจิงจงไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูด้านในกันเลยนะครับ นี่ครับ ตัวแผงวงจรของมัน แล้วก็เวลาเราจะใช้นะครับ เราก็เชื่อมตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็มาต่อกับแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมกันเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งเส้นนะครับ ต่อหนึ่งเส้นเราจะทำสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งไว้สำหรับตัวแผงวงจร อีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับต่อกับเข้าตัวแบตเตอรี่นะครับ นี่แล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่ง มันจะมีด้านสั้นกับด้านยาวนะครับ ด้านยาวเนี่ยมันสำหรับต่อกับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ด้านสั้นเนี่ยไว้ต่อสำหรับเข้าแผงวงจรนะครับ นี่แกะมาแบบนี้ปุ๊บ นี่ แล้วก็เรามาทำแบบนี้กับอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก่อนเชื่อมนะครับ ควันพวกนี้มันอันตรายนะครับ ผมก็เลยต้องใส่ ก่อนการเชื่อมตะกั่วนะครับ เราก็ต้องใส่ safety แบบนี้ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มันจะได้ไม่เป็นมลพิษต่อปอดเรานะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ มันจะมีเขียนว่า อินบวกแล้วก็อินลบนะครับ นี่ อินบวกอินบวกหมายถึงว่าสายสีแดงนะครับ อินลบหมายถึงว่าสายสีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเชื่อมกันเลยนะครับ ใส่ตะกั่วไปทั้งสองเส้นนะครับ เพื่อที่จะตอนเราเอาใส่เนี่ยมันจะได้ง่าย ๆนะครับ มาเริ่มเชื่อมกันเลยครับอีกจับสายไฟนะครับเพื่อความสะดวกของห้ากดให้มันความร้อนขึ้นสักหน่อยนะ อันนี้คือผมไม่ใช่อยากกินนะ
คุณจะกิน <laughs> คุณจะกินหัวแดงอะไรครับ
อันนี้ผมแค่เช็คความร้อนเฉยๆนะ ถ้ามันร้อนมันก็จะแบบรู้สึกว่ามันร้อนๆนะครับ กดไปหน่อยนะครับ แล้วก็จี้ให้ขึ้นควันปึ๊บปึ๊บนี่ อ่ะ สวยแล้ว ได้แล้วได้นะหนึ่งเส้นก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่ จุ่มฟลักปึ๊บ เอามา ใส่แล้วก็ นี่ เราก็ทำการไล่ตะกั่วเข้าไปในชิ้นงานแล้วนะครับ แล้วเราจะมาทำอีกด้านหนึ่งนะครับ
ให้กลัวร้อนนะให้ไปเลยเติมไปอีก โอเคพอสองข้างครับ
เราก็ทำวิธีเดิมกันเลยนะครับ นี่ตอนแรกก็ สายไม่ถึงครับ นี่ก็จี้ไปปึ๊บจี้ไปแล้วก็ ใส่ตะกั่วลงไป ใส่ลงไปอีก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  โอเค อีกนิดนึง พอไล่ตะกั่วเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูด้านหลังนะ มันจะมีคำว่า in บวกแล้วก็ in ลบนะครับ in ลบก็คือ ให้สายสีดำนะครับ in ลบนี่ เดี๋ยวจะทำการบัดกรีแบบนี้เลยนี่นะครับเราก็ได้แล้วนะครับ เราก็มาจี้เลยนะครับ นี่นะ ได้แล้วมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
นะ โอเค ประตู
สายสีแดงอินบวก สายสีดำอินลบโอเคถูกต้องนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามา ทดลอง ใส่กับตัวแบตเตอรี่เลยนะครับ จริงแบตที่ใช้ใช้แบตอะไรก็ได้นะแบตน้ำแบตแห้งแบตรถมอเตอร์ไซค์แบตรถยนต์ใช้ได้หมดนะครับ สายดำอยู่กับ ขั้วดำ โอเค โอเค ปึ๊บ สายสีแดง ผมจะมาลองดูกันเลยนะครับแล้วผมก็จะลองใช้สายชาร์จที่ผมมีอยู่นั่นเป็นสายชาร์จของผมเองนะครับ
ปกติไม่ต้องวัดไฟอันนี้
ไม่ต้องวัดไฟเลยครับ
ไม่ต้องวัดไฟก่อน
นี่ครับ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องวัดไฟนะไม่ต้องวัดก็ไม่ต้องวัดนะเดี๋ยวลองชาร์จดู
โอเค นี่เสียบใช่
อันนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ชาร์จมาเต็มร้อยแล้วนะ
ใช่
นี่ชาร์จมาเต็มร้อยแล้วครับเราปิดยี่ห้อนะครับไม่โฆษณายี่ห้อนะครับ
ไม่โฆษณาครับ
ไม่โฆษณายี่ห้อนะครับ
โอเค เราเสียบแล้วนะครับ แล้วทุกคนจะมาดูนะครับ ว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ
นี่นะครับผม
เดี๋ยวนะ 1 2 3
เอา
อู้
ชาร์จแล้วนะทุกคนนะ
ชาร์จแล้วนะครับ นี่คือตัววัดกระแสไฟนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบเข้าไปดูนะ 1 2 3 ชึบ ติดแล้วนะครับ ไฟอยู่ที่5โวลต์ 5.9 โวลต์นะครับเดี๋ยวนะครับทุกคนเมื่อกี้นะครับไฟผม19นะครับแล้วผมเสียบเข้าไปปุ๊บ ประมาณ
ขึ้น20เลย
ใช่ครับ <laughs> ใช้ว่ามันเพิ่งลดนะครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมลองเสียบดูนะว่ามันจะได้กี่แอมป์ 1 2 3 ปึ๊บ ไฟอยู่ที่
ชาร์จประมาณ
ใช่
89% นะครับ
89% นะ
โอเคไหนดูไฟดิดูไฟที่ชาร์จเข้าไหม
ชาร์จเข้านะครับ นี่กำลังชาร์จอยู่นะ
นี่กำลังชาร์จนะครับผม
อ๋อ 20% แล้วนะครับ อ๋อ
ชาร์จประมาณ 90% นะครับทุกคน เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
ลอง
มาดูกันเลยนะครับว่า ถ้าชาร์จแบตถึง 30% ด้วยโมดูลที่ซื้อมาใหม่จะใช้เวลากี่นาทีไปดูกันเลยครับตอนนี้นะครับ เวลา 19:25 นะครับ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราตั้ง time lapse กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า ไฟจาก 20% จากไป 30% จะใช้เวลากี่นาทีนะครับซ้ำปึ๊บ โอเค เราดูกันนะ time lapse ไอ้ตัวนี้มันเป็นอยู่สองแบบนะคือแบบ USB แบบนี้ครับแล้วก็แบบType C ครับผมเลือกแบบ USB นะครับเพราะผมใช้ USB แต่ถ้าผมย้ายไป Type C ผมก็จะเป็น เดี๋ยวผมใช้มาใส่หัวได้สีมันขึ้นมาใช่ตามแล้ว22แล้วอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ผ่านไป ใช้เวลาตอนนี้ก็ 19:33 นะครับ
19:33นะครับเรา เริ่มตอน 19:26 นะครับตอนนี้เป็นเวลา 6-7 นาทีนะครับชาร์จเพิ่มขึ้นมา 4% นะครับเพราะว่าเมื่อกี้19 19 20 21 22เอ้ย
20 21 22 23
เพิ่มมา 4% นะครับ
ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ
7 นาทีประมาณ 5 6 7 นาที
7 นาทีประมาณ 1% ต่อ 1 นาที
ใช
ไม่
นะก็
่
สามารถตั้งเวลานับถอยหลังสำหรับเวลานั้นของวันได้
ถือว่าในชาร์จอัตรา ปกตินะครับ ก็ถือว่าชาร์จอัตราปกตินะครับแต่ยังไงก็เอาใช้เวลาฉุกเฉินได้นะทุกคนนะ
ใช
มี่วงจรตัวนี้มีวงจรตัวนี้นะครับผมอ่ะยกขึ้นมาอธิบายเลย เผื่อว่าเข้าแคมป์ตั้งแคมป์นะครับสายเนี่ยอาจจะต่อให้มัน ยาวๆไปได้นะครับผมใช่ไหม ตอนนี้ก็อย่างน้อยก็เผื่อว่าจะ สำหรับสายแคมป์นะครับจะเดินทางเข้าแคมป์นะครับเหมาะสำหรับ
ใช่
เข้าแคมป์เข้าไรได้นะครับผมมีติดไว้นะครับทางนี้ก็จะเป็นอาจจะแปลงมาเป็นสายหัวหนีบ
ใช่
ดำแดงใช่ไหม
มา ใช
เป็นหั่วหนีบดำแดงเอาไว้สำหรับ ต่อกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับผมอย่างกรณีท่ี่ชาร์จ
ใช
ในรถไม่ได้ติดมานะครับอาจจะเป็นภายนอกก็สามารถใช้ได้โดย
ใช่ ใช่
ง่ายนะครับผม
ใช่
คลิปนี้ก็น่าจะต้อง
ขอลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรรอบหน้าเจ๋งๆนะทุกคนนะ
สำหรับ เดี๋ยวมีอะไรรอบหน้าจริงๆนะทุกคนนะ
ผมจะมา
ผมจะ มารีวิวให้ทุกคนดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องฮันชิวเอาบ๊ายบายฮันนี่ชิว
กด Subscribe ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฮฟเชียวด้วยนะครับผม
บ๊ายบายฮันนี่ชิว